ทำไมออสเตรเลียไม่ได้เหมาะกับทุกคน เดี๋ยวไหมจะมาแชร์นะคะ เราสามารถหาเงินได้หลักแสน อันนี้ไหมบอกเลยว่าจริงนะคะ แต่ว่างานที่นี่นะคะไม่ได้ง่ายเสมอไปนะ ไม่ได้สวยหรูแบบที่คิดนะคะ กว่าจะได้งานนะทุกคนมันก็ต้องแบบเนาะสิ่งที่เราจะมาคือแบบปาดน้ำตานะคะ ถึงบอกไงว่าต้องเตรียมตัวเตรียมใจมาด้วยนะคะ ถ้าอยากจะมาอยู่ที่นี่นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับไหมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะไหมก็อยากจะมาเมาส์มอยชีวิตในออสเตรเลียอีกแล้วนะจ๊ะ คือถ้าใครเห็นหัวข้อกันนะ วันนี้ไหมก็อยากจะมาพูดคุยชีวิตในออสเตรเลีย แล้วก็วิดีโอนี้นะคะอาจจะช่วยใครที่กำลังคิดที่จะมาอยู่ออสเตรเลีย หรือว่ากำลังที่จะลังเล หรือว่ากำลังจะตัดสินใจมานะ วิดีโอนี้นะอาจจะช่วยคุณได้นะ แล้วก็เผื่อใครที่อยู่ออสเตรเลียแล้วมาเห็นวิดีโอของไหมนะคะ เรื่องที่ไหมกำลังจะพูดคือเรื่องที่ไหมประสบพบเจอนะ บางเรื่องก็ถ้าใครคิดว่าเออมันไม่ใช่มันไม่จริงก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์ด้านล่างนะคะเผื่อที่จะแบบเป็นประโยชน์ให้คนอื่นนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ไหมพูดมามันก็คือประสบการณ์ของไหมนะคะ ก็มีบ้างแหละไหมหาข้อมูลมานะ แต่ว่าบางเรื่องอาจจะดีกว่าถ้าคนที่อยู่ในเมืองนั้นๆนะคะ มาแชร์ประสบการณ์ เพราะว่าอย่างที่ไหมบอกไปไหมพูดเท่าที่ไหมรู้นะเอออะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนมาเข้าเรื่องกันเลยค่ะทำไมออสเตรเลียไม่ได้เหมาะกับทุกคน เดี๋ยวไหมจะมาแชร์นะคะ อย่ามาออสเตรเลียถ้ายังไม่รู้สิ่งนี้นะคะ ชีวิตนักเรียนที่นี่ไม่ได้สวยหรูอย่างที่คิดเลยไหมบอกตรงๆนะคะ แล้วก็วีซ่าทำงานด้วย อันนี้วีซ่าทำงานไหมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะ แต่ว่าชีวิตนักเรียนคือไหมเคยผ่านมาแล้วนะจ๊ะ ก่อนที่จะมาออสเตรเลียนะ เราต้องรู้เรื่องค่าครองชีพก่อนนะคะ เพราะหลายๆคนนะคะเห็นแบบเอ่อคลิปใน TikTok หรือที่ไหนก็ตามนะคะ แบบว่าเออมาออสเตรเลียแล้วสามารถหาเงินได้เยอะ เออหาเงินได้เยอะ แล้วก็ขนาดทำงานล้างจาน หรือว่าทำงาน clean หรือว่าทำงานอะไรก็ตามนะ เราสามารถหาเงินได้หลักแสน อันนี้ไหมบอกเลยว่าจริงนะคะ แต่ว่าค่าครองชีพที่นี่ก็สูงเหมือนกันนะทุกคน อย่างเช่นนะคะ ค่าเช่าห้อง คือในเมลเบิร์นที่ไหมเคยอยู่นะคะ คือแพง ไหมมีเพื่อนรอบข้างนะคะ จะบ่นตลอดเลยว่าค่าเช่าแพงแล้วมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทุกคนทุกปี อันนี้ถ้าไหมจำไม่ผิดนะคะ แล้วไหมก็เคยเช่าห้องในเมลเบิร์นเหมือนกันนะ ตอนนั้นไหมเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่นะทุกคน ถามว่าตอนนั้นแพงไหมก็คือไหมโชคดีนะไหมย้ายเข้าไปช่วงแบบโควิดเขาก็จะลดให้นะช่วงนั้น แต่ว่าคือ building ที่ไหมอยู่ตอนนั้นคือแบบมันเป็น building เก่าๆนะคะ แต่ว่าพื้นที่เยอะก็ไม่ได้แย่มาก แต่ว่าเท่าที่รู้มาคือค่าเช่ามันก็เพิ่มขึ้นนะทุกคนก็คือค่าครองชีพมันสูงนะ ซึ่งถ้าเราหาเงินได้เยอะอ่ะมันก็จะ make sense ตรงนี้นะ แล้วก็ของกินที่นี่นะคะไม่ได้ถูกนะ เออ ไม่ได้ถูกเลย เพราะว่าถ้าเรากินนอกบ้านทุกวันน่ะ ไม่ได้นะจ๊ะ บางคนอาจจะได้นะคะ ถ้ามีเงินเยอะๆ แต่ว่าสำหรับไหมคือไม่ได้นะคะ ต้องทำกับข้าวด้วย ไม่งั้นเราก็จะไม่มีเงินเก็บนะคะ ก็คือก็คือต้องสลับกันไปอ่ะสำหรับไหมคือไม่ใช่ว่าจะไปกินนอกบ้านทุกวันมันก็ไม่ได้นะคะ มันก็อย่างที่บอกไปมันไม่มีเงินเก็บเด้โอ้คือเงินเดือนที่นี่นะคะ สูงจริงแต่ค่าใช้จ่ายก็สูงเหมือนกัน ทั้งค่ารถนะคะ บางคนขับรถอ่ะก็ค่าน้ำมันนู่นนี่นั่นก็ว่าไป อ่าค่า train ค่า myki นะจ๊ะ เราก็ต้องจ่าย ยิ่งถ้าเป็นนักเรียนนะคะ ค่าเรียนเขาจ่ายบางคนจ่ายเป็นเดือนเป็นเทอม อันนี้ก็แล้วแต่ค่าวีซ่าอีกนะคะ ถ้าใครที่แบบเอ่อ support ตัวเองนะ อันนี้ก็อาจจะ challenge นิดนึงนะ เพราะว่ามันมีหลายค่า เออ คือประสบการณ์ของไหมคือ ด้วยความที่เราเป็นเด็กนะตอนนั้นนะ เวลาเราจะจ่ายค่าวีซ่าอะไรแบบเนี้ย บางครั้งเรา manage ได้ บางครั้งเรา manage ไม่ได้ ค่าเรียนอะไรแบบเนี้ย คืออย่างที่บอกไปด้วยความที่เราเป็นเด็กเราอาจจะ manage เงินไม่ได้ดีมากนะตอนนั้นนะ แต่ว่าถ้าถ้าตอนนี้นะ ถ้าเรายังเรียนอยู่นะไหมคิดว่าการเก็บเงินของไหมอาจจะดีกว่านี้ ซึ่งอันนี้ไหมเคยบอกอยากจะบอกเลยก็คือต้องแบบ plan แล้วก็เก็บเงินให้ดีนะคะ เวลาเราทำงานอะเออ รู้แหละว่าอยากจะแบบ enjoy outside อะไรแบบเนี้ยแต่ว่าถ้ามีอะไรอยากจะบอกตัวเองตอนนั้นนะ คือแบบเออเออเก็บเงินไว้บ้างนะ ไม่ใช่แบบคือชอบช้อปปิ้งนะทุกคนแล้วไม่ค่อยชอบเก็บเงิน แล้วก็เวลาจะต่อวีซ่านะก็คือแบบเออเดี๋ยวมันยังไม่ถึงเวลา แต่จริง ๆ แล้วเวลาเรื่องอะไรแบบเนี้ยบางทีเราต้อง plan นะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไหมได้เรียนรู้นะ ก็อยากจะแชร์ให้ทุกคนฟังนะ ถ้าใครที่ดูแลตัวเองนะ เหมือน support ตัวเองอะก็คือ plan ไว้บ้างนะ อืม ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเครียดตอนหลังนะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็นะจ๊ะข้อ สอง งานที่นี่นะคะไม่ได้ง่ายเสมอไปนะ หลายๆคนคิดว่าเออมาออสเตรเลียแล้วก็แบบเฮ้ยเดี๋ยวมาก็ได้งานแล้วอะไรแบบเนี้ยคือไหมเคยแชร์ไปแล้วนะ ก่อนที่จะมาคืออย่างน้อยมีเงินสำรองไว้นิดนึงนะคะ เพราะว่าคุณไม่รู้เลยว่าคุณจะหางานได้หรือเปล่า หรือว่าใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะหางานได้บางคนแบบไหมมีเพื่อนสองสามเดือนกว่าจะหางานได้แล้วก็เครียดนะคะ ทุกคนคือ plan ไว้บ้างก็ดี แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ทุกคนบางคนอาจจะโชคดีมี connection มีเพื่อนนะคะ อยู่ที่นี่เขาก็จะช่วยหาที่ทำงานให้ อันนี้ก็โชคดีไปแต่ว่า plan มาหน่อยก็ดี เพราะว่ามันไม่ได้สวยหรูแบบที่คิดนะคะ กว่าจะได้งานนะทุกคนมันก็ต้องแบบเนาะสิ่งที่เราจะมาคือแบบปาดน้ำตานะคะ แล้วก็ทำไปแล้วไม่ชอบอีกอะต้องหางานใหม่อีกเจ้านายไม่ดีอีกคือ มันเป็นรสชาติชีวิตนะการอยู่ต่างประเทศ ถ้าใครที่อยู่ออสเตรเลียหรืออยู่ต่างประเทศจะรู้กันดีนะ ถ้าใครทำงานในร้านอาหารหรือทำงานที่ไหนก็ตามมันจะเป็นประสบการณ์ชีวิตของแท้นะ บางทีแบบเอออย่างที่บอกไปเจอเพื่อนร่วมงานไม่ดีเราก็ไม่ได้อยากไปทำงานถูกไหมเออ มันก็เลย plan ไว้บ้างก็ดีนะ เรื่องเงินเรื่องอะไรแบบนี้นะทุกคนก่อนที่จะมาเนาะ แล้วบางคนนะคะ เออคิดว่าเออเดี๋ยวมาก็ได้งานออฟฟิศนู่นนี่นั่นนะ คือแรกๆอาจจะยากหรือบางคนได้ไหมก็ไม่รู้นะคะ ทุกคนก็อันนี้ก็แล้วแต่คนจริงๆ แต่ว่าคนไทยที่นี่เก่งเยอะมากๆนะคะ แต่จากประสบการณ์ของไหมนะคะ ก็จะเป็นงานเกี่ยวกับแบบแรงงานซะส่วนใหญ่นะไหมคิดว่านะ อย่างเช่นแบบงานฟาร์มที่เขาแชร์กันเนาะล้างจานแคชเชียร์ทำความสะอาด แล้วก็งานใน เอช เค นะคะ เหมือนที่ไหมทำงานของไหมก็คือเป็นเป็นงานแรงงานเหมือนกันนะทุกคน เพราะว่าเอาจริงมันก็ใช้กำลังเนาะเออและข้อที่สามนะจ๊ะทุกคนก็คือความเหงาเออ มาอยู่ต่างประเทศนะคะ ก็ต้องเตรียมตัวเรื่องนี้นะ อยู่ไกลบ้านไกลเมืองนะคะ เพราะว่าหลายๆคนอยู่กับที่บ้านนะคะ ก่อนมาอะไรแบบนี้พอเรามาอยู่ต่างประเทศคือมันไกลกันเนาะทุกคนโทรหาอะไรกัน แต่ว่าบางครั้งมันยังไม่เหมือนที่เราต้องเจอหน้ากันนะทุกคนแล้วก็บางครั้งนะสิ่งที่ไหมเจอเลยก็คือ เวลาเรามาอยู่ต่างประเทศนะเวลาเราเล่าอะไรให้คนที่บ้านฟังอ่ะเหมือนเขาไม่ได้มาเข้าใจสิ่งที่เราเจออะบางครั้งมันจะมีอาการน้อยใจเนาะตอนช่วงเราแบบมาแรกๆนะคือเขาไม่มีใครมาเข้าใจเราเออไม่ได้งานหรือเครียดเรื่องเงินบางครั้งแบบเขาไม่ได้มาเข้าใจเขานึกว่าเรามาอยู่ต่างประเทศเราสบายนะคะ แต่ว่าเออบางครั้งการที่เราจะต้องไปอธิบายตัวเองกับคนอื่นเยอะๆบางทีมันเหนื่อยนะไหมก็เลยเลือกที่จะแบบเออช่างมันเถอะเนาะถ้าเราเข้าใจตัวเองก็คือจบแล้วอะไรประมาณนี้นะมาข้อที่สี่เลยนะคะ ทุกคนกฎระเบียบในออสเตรเลียคือเข้มงวดมากนะคือไหมเคยขับรถที่ไทยจ้าทุกคนอยากจะจอดตรงไหนก็จอดคือแบบนิสัยมักง่ายไงเนาะเออเขาไม่มีใครจะมาแบบเออคนนิสัยมักง่ายอ่ะแกคือแบบไม่ค่อยอยากแบบสนใจกฎระเบียบเท่าไหร่จะคาดเข็มขัดบ้างไม่คาดเข็มขัดบ้างนะคะ ตอนนั้นแต่ว่ามาอยู่ออสเตรเลียไม่ได้นะคะ ทุกคนกฎคือกฎนะคะ คนที่นั่งด้านหลังก็ต้องคาดเข็มขัดด้วยนะคะ เวลานั่งรถอะไรแบบนี้แล้วก็อยากจะเล่าให้ฟังหน่อยก็คือแบบอยู่นี่นะมันจะมี myki นะคะ ทุกคนก็คือเหมือนบัตรที่แบบต้องเหมือนบัตรอะไรอ่ะเวลาเราขึ้นรถไฟอ่ะเราก็จะจ่ายแบบเป็นบัตรอ่ะเออที่นี่เขาเรียก myki เนาะเออแล้วคือนิสัยมักง่ายตอนมาแรกๆไม่อยากจ่ายจ้ะทุกคนแล้วก็ก็จะขึ้นคือขึ้นมันขึ้นได้นะคะ ทุกคนก็คือขึ้นไปได้ แต่ถ้าเราจะไปอ่าเหมือนอยู่เมลเบิร์นสถานีฟลินเดอร์อะไรแบบนี้เราออกไม่ได้ แต่ว่าถ้าเราจะลงก่อนก่อนหน้านั้นอ่ะบางครั้งเขาจะเปิดให้เราเออแล้วนิสัยมักง่ายมาก่อนนะคะ ไม่ชอบ tap บัตรโดนจับมา สองสาม ครั้งแล้วเอาจริงๆแล้วต้องจ่ายนะคะ แล้วคือจ่ายไปเยอะมากทุกคนคือไม่ไม่รู้ว่าจ่ายไปกี่หมื่นอ่ะคือจำไม่ได้ แต่ทุกครั้งที่โดนจับนะคะ คือเขาจะแบบเขียนชื่อเราอะไรแบบนี้แล้วเขาจะส่งบิลมาหลังจากนั้นนะคือร้องไห้ปาดน้ำตานะคะ เพราะว่าเนี่ยคือนิสัยมักง่ายนะคะ ตอนนั้นคือไม่อยากจ่ายไงคิดว่าแบบอยาก save เงิน แต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่อยาก save เงินหรอกคือคิดว่าไม่ต้องจ่ายก็ได้ หรือว่ายังไงดีเออมันเป็นนิสัยมักง่ายแต่ว่าอย่าทำนะคะ ทุกคนเพราะว่าถ้าโดนปรับขึ้นมานะคะโอ้มันแพงแพงกว่าเดิมอีกแล้วร้องไห้ด้วยนะงงมากงงกับตัวเองมากเนี่ยเด็กนะคะ ตอนนั้นแล้วก็ตอนนี้ก็ได้เรียนรู้แล้วว่าอย่าทำเลยนะไม่ดีไม่ดีค่ะอืมอ่ะมามามาเมื่อกี้นะคะไหมคุยไปแบบ part เรื่องอ่าค่าครองชีพนู่นนี่นั่นนะคะ เดี๋ยวมาคุยกันเรื่อง part แบบชีวิตนักเรียนในออสเตรเลียกันบ้างนะคะ ว่าเป็นยังไง เมื่อกี้ mention ไปแล้วแหละว่าเรื่องค่าเรียนนะคะ ค่าวีซ่าเนี่ยพอมาแล้วก็ต้องเตรียมตัวนะคะ ทุกคนเมื่อกี้ไหมพูดไปแล้วเนาะแต่ว่าอยากจะบอกว่าค่าเรียนกับค่าวีซ่าเนี่ยเอาจริงมันแพงนะสำหรับไหมนะคะ แล้วยิ่งแบบแล้วแต่ว่าใครจะเรียนอะไรอีกยิ่งคนจะมาเรียนมหาลัยนะคะ ก็แพงนะคะ ทุกคนอันนี้ก็คือต้องเตรียมตัวด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปโอเค หาเงินได้เยอะก็จริง แต่มันก็จะมีข้อจำกัดยิ่งวีซ่านักเรียนนะคะทำงานได้แค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อ week นะคะ แต่ว่าเหมือนเพื่อนของไหม นะคะเขาก็เหมือนหลายๆคนนะคะเขาจะส่งตัวเองเรียนพยาบาลกันที่นี่แล้วเขาจะทำงานใน aged care หรือว่าทำงานดูแลผู้สูงอายุนะคะทุกคนแล้วเขาก็โดนจำกัดนะคะชั่วโมงแต่เขาก็ผ่านมาได้นะคะเขายังส่งตัวเองเรียนได้ที่บ้านไม่ได้ช่วยนะคะเพราะว่าช่วงที่แบบถ้ามี school holiday อะไรแบบเนี้ยก็คือสามารถที่จะทำงานได้เต็มที่มันก็เลยแบบถามว่ามีเงินเก็บเยอะไหมก็ไม่แต่ว่าสามารถที่จะส่งตัวเองเรียนได้อะไรประมาณนี้นะคะทุกคนแล้วก็เรื่องนี้นะคะเมื่อกี้พูดไปค่าเรียนใช่ไหมเรื่องที่หนึ่งอ่ะเป็นเรื่องที่หนึ่งไปนะอย่างที่สองเลยนะคะทุกคนอันนี้แตกแยกย่อยมาอีกนะคะก็คือชีวิตวนลูปนะคะไหมเคยทำวิดีโอไปแล้วนะคะไปดูกันได้ถ้าใครอยากจะไปดูแบบฉบับเต็มนะคะก็คือเรียนทำงานเก็บเงินต่อวีซ่านะคะถ้าไม่มีเป้าหมายเหนื่อยไหมบอกเลยไหมเคยเป็นคนนั้นมาแล้วแล้วคือบางคนนะคะต่อวีซ่าเพื่อที่จะอยากอยู่ที่นี่แต่ไม่ได้มี plan แบบเข้าใจไหมเหมือนซื้อเวลาเราก็เคยผ่านช่วงนั้นมาแล้วเหมือนกันนะคะเพราะว่าไม่ได้มีเป้าหมายอ่ะไม่รู้ว่าตัวเองอยากจะทำอะไรอ่ะทุกคนแล้วมันยากนะมานั่งพูดมานั่งอธิบายตรงนี้อ่ะย้อนกลับไปมันยากมากๆนะคะคือไม่ได้อยากกลับบ้านแล้วก็จะอยู่ต่อจะเอายังไงด้วยนะคะแล้วก็ต้องเลือกคอร์สที่แบบตอนนั้นเอาที่เราจ่ายไหวด้วยโอ้มันยากนะทุกคนหมายถึงบอกไงว่าต้องเตรียมตัวเตรียมใจมาด้วยนะคะถ้าอยากจะมาอยู่ที่นี่นะคะเพราะว่ามันจะมีช่วงที่ตัวเองท้อด้วยนะว่าแบบจะเอายังไงต่อกับชีวิตนะเออแล้วก็หลายๆคนคนไทยนะคะเขาก็กลับบ้านกันเยอะมากถ้าเขามีแบบสิ่งที่เขาคิดว่ามันดีกว่าถ้ากลับไทยหลายคนก็กลับไทยกันเยอะเพราะว่าพอเราอยู่ไปอยู่ไปอ่ะอายุมันก็เพิ่มมากขึ้นทุกคนแล้วมันกลายเป็นว่าเสียเวลาชีวิตอืมอันนี้ก็ต้อง plan แล้วก็ต้องทำใจนะคะลองดูว่ามันเหมาะกับเราหรือเปล่าสิ่งที่ไหมพูดมานะคะทุกคนไม่ได้ทำให้ทุกคนกลัวนะคะไม่ใช่พูดมาแล้วแบบอยากให้ทุกคนกลัวแต่ไหมพูดมาเพื่ออยากให้ทุกคนเตรียมตัวนะคะว่าโอเคถ้าเราจะมาที่นี่อ่ะเราต้องเตรียมตัวมาให้ดีนะคะเพราะว่าไหมก็เคยผ่านจุดนั้นมาแล้วไหมรู้สึกว่าบางครั้งมันเสียเวลานะคะถ้าเราไม่ plan มานะทุกคนอืมนั่นแหละทุกคนอยู่ที่นี่นะคะไหมคิดว่าส่วนใหญ่เลยถ้าไม่ได้มีเป้าหมายในชีวิตชัดเจนจะหมดเงินไปกับค่าเรียนแล้วก็ค่าต่อวีซ่าจริงๆนะคะว่าแบบที่นี่ถ้าเราอยู่อ่ะมันจะได้ใช้ชีวิตนะมันสนุกมันอิสระก็จริงแต่ว่าพออยู่ไปอยู่ไปนะมันกลายเป็นแบบเออจะเอายังไงต่อกับชีวิตเหนื่อยเหงาคิดถึงบ้านนะคะแล้วก็บางคนสู้ต่อไม่ไหวนะอันนี้ก็คือมันเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะบางคนตัดสินใจกลับไทยครั้งหนึ่งอ่ะมันไม่ง่ายเลยทุกคนเพราะว่ามันบางคนอยู่นี่มานานการเริ่มต้นใหม่อ่ะแล้วต้องมาอยู่ไทยอ่ะมันแตกต่างกันมากนะพอเราอยู่ต่างประเทศนานๆอ่ะอืมไหมก็ไม่ได้อยากจะพูดว่าเข้าใจแต่ไหมรู้สึกว่าถ้าตัวเองไปอยู่จุดนั้นอ่ะมันคงยากมากๆแน่ๆเลยเนาะก็มาสรุปกันเลยนะคะไหมอยากจะบอกว่าออสเตรเลียนะคะมันไม่ได้เหมาะกับทุกคนแต่ถ้าอยากจะมาใช้ชีวิตนะคะอยากจะมาลองอยากจะมาเรียนภาษาอยากจะมาอะไรแบบเนี้ยมาได้นะคะไม่ได้บอกให้กลัวแค่บอกว่าเห็นไหมบางคนเขากลับไทยเพราะว่าเขาคิดว่าไม่ได้เหมาะกับเขาแต่ว่าสิ่งที่เขาได้ไปคือไหมรู้สึกว่าเขาได้ประสบการณ์ชีวิตการเติบโต นะคะ แล้วก็ไหมคิดว่าหลายๆคนที่มาอยู่ต่างประเทศอะจะเก่งมากนะ เพราะว่าเขาได้ผ่านช่วงที่แบบลำบากการที่ต้องไปทำงานกับต่างชาติทำงานกับเพื่อนต่างภาษาประเทศนี้อะมันฝึกความอดทนจริงๆนะ อันนี้สำหรับคนที่แบบไม่ได้มีที่บ้าน support หรือหรืออะไรก็ตามนะคะทุกคนอืมนั่นแหละชีวิตที่นี่มันไม่ได้สวยหรูนะคะ เหมือนที่ถ้าทุกคนเห็น Instagram ของไหมหรือว่ารูปของไหมทุกคนมันไม่ได้สวยหรูแบบนั้นนะคะ ชีวิตจริงมันแบบยิ่งกว่าละครอีกนะ แต่ว่าคือเคยบอกไปแล้วนะ ถ้าเราเลือกแล้วนะ ก็ก็คือมันคือการตัดสินใจของเรา แล้วเราก็แค่ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะ ที่สุดแล้วนะมันคือประสบการณ์ชีวิตทั้งหมดนะเออชีวิตในต่างประเทศนะทุกคนนั่นแหละ ถ้าใครนะคะที่คิดจะมาอยู่ต่างประเทศนะ ถ้าคุณพร้อมที่จะเหนื่อย พร้อมที่จะสู้แล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้ชีวิตนะไหมรับประกันเลยว่ามันแบบเป็นรสชาติชีวิตที่แบบคนหาที่ไหนไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็ทุกสิ่งที่เราเจอมาในแต่ละวันนะคะ บางครั้งเราไม่ได้ realize หรอกว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วสิ่งที่เราเจอมา มันทำให้เราโตขึ้นไปในทุกวันนะคะ เคยบอกไปแล้วนะคะ เหมือนเวลาเราเจออะไรลำบาก หรือว่าเจออะไรที่มันยากนะคะ เราผ่านมาได้แล้วพอเรายิ่งผ่านมาได้เยอะๆนะ มันกลายเป็นว่า โอ้เราก็เก่งเหมือนกันเนี่ย คือเรา strong นะ ประเทศนี้คือทำให้เราแบบแข็งแกร่งขึ้นมากนะ ทุกคนก็หมายหวังว่าวิดีโอนี้นะคะ สามารถที่จะช่วยใครหลาย ๆ คนในการตัดสินใจได้นะคะ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรก็มาถามกันได้นะคะ แล้วก็หรือว่าใครที่อยู่ในต่างประเทศหรือว่าออสเตรเลียหรือที่ไหนก็ตามนะคะ มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะ ว่าชีวิตของคุณในออสเตรเลียเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าของไหมนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะมีดรามงดราม่าบ้างนะคะไหมก็เคยเล่าไปแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวจะมาเมาส์มอยเรื่อยๆนะคะ เกี่ยวกับชีวิตในออสเตรเลีย ถ้าใครอยากให้ไหมทำเรื่องอะไรก็สามารถบอกกันมาได้นะคะ ก็วันนี้นะคะไหมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ คือตอนนี้ทุกคนไม่ร้อนหมดแล้วตอนนี้นะเออก็ไหมขอตัวก่อนนะคะ วิดีโอหน้านะไหมจะทำอะไรก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ